ครับก็สวัสดีผู้เรียนทุกท่านนะครับเราก็เดินทางมาถึงบทที่สี่กันแล้วนะครับสำหรับเรื่องของการตลาดออนไลน์นะครับอ่าบทที่สี่วันนี้นะครับเราจะมาทำความรู้จักกันในเรื่องของการวางแผนและการบริหารกลยุทธ์ด้านการโฆษณาและการประชาสัมพันธ์นะครับมีอะไรกันบ้างเราไปดูกันเลยครับ อ่ะนะครับอันดับแรกนะครับเราต้องมารู้จักเครื่องมือการสื่อสารการตลาดก่อนนะครับอ่ะการสื่อสารการตลาดนะหรือ Marketing Communication นะครับหมายถึงนะครับการสื่อความหมายของกิจกรรมทางการตลาดนะครับเพื่อสร้างการรับรู้นะครับความเข้าใจนะครับและการยอมรับระหว่างธุรกิจกับผู้บริโภคนะครับโดยมีความมุ่งหวังว่านะครับอ่ะเกิดผลสำคัญนะครับที่จะช่วยกระตุ้นการขายนะครับการสร้างความจงรักภักดีของลูกค้านะครับซึ่งกิจกรรมการสื่อสารการตลาดเนี่ยนะครับจะประกอบไปด้วยส่วนสำคัญคือการโฆษณานะครับการประชาสัมพันธ์การส่งเสริมการขายและการตลาดทางตรงครับ
ทีนี้เรามาดูเครื่องมือทางการตลาดตัวแรกกันนะคะ การโฆษณาหรือภาษาอังกฤษก็คือ advertising การโฆษณาจะเป็นลักษณะของรูปแบบการสื่อสารเพื่อโน้มน้าวใจไปยังกลุ่มเป้าหมายเพื่อให้เกิดการตอบสนองที่ผู้ประกอบการหรือผู้โฆษณาต้องการนะคะ ซึ่งในการนำเสนอข่าวสารนั้นอาจจะเป็นในลักษณะของการส่งเสริมแนวคิดสินค้าหรือบริการ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องมีการชำระเงินผ่านสื่อที่ไม่ใช่ตัวบุคคลด้วยค่ะ
นะครับอ่ะต่อมานะครับเราจะมาดูเรื่องของโฆษณาออนไลน์นะหรือ Digital Advertising นะครับว่ามันคืออะไรนะครับการซื้อสินค้าออนไลน์นะครับหรือการซื้อโฆษณาออนไลน์นะครับคือการที่ธุรกิจเนี่ยครับซื้อพื้นที่นะครับบนโลกออนไลน์เพื่อทำการโปรโมทสินค้าและบริการผ่านสื่อและช่องทางออนไลน์นะครับโดยมีจุดประสงค์นะครับเพื่อสื่อสารไปยังกลุ่มลูกค้าเป้าหมายนะครับอ่าตั้งแต่การทำให้แบรนด์เนี่ยเป็นที่รู้จักนะครับการทำความเข้าใจนะให้ลูกค้าพิจารณาเลือกแบรนด์นั้นๆนะครับไปจนถึงการทำให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อสินค้าและบริการของแบรนด์นั่นเองนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าเรากำลัง search หาสินค้าบนช่องทางออนไลน์นะหรือ Google นะครับหรือตอนที่เรากำลังดู YouTube ต่างๆนะครับก็จะมีโฆษณาออนไลน์นะครับเข้ามานั่นเองนะครับตามที่เราได้เห็นได้รับชมกันไปนะครับ
ถัดไปก็จะเป็นหัวข้อการสร้างสรรค์ชิ้นงานโฆษณา การสร้างสรรค์ชิ้นงานโฆษณาจะเป็นลักษณะของความพยายามในการใช้งานโฆษณา โดยผ่านสื่อช่องทางต่างๆ ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อนำเสนอข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสินค้าหรือบริการ ตลอดจนแนวคิดไปสู่ผู้บริโภคตามเป้าหมายที่ทางผู้สร้างสรรค์งานโฆษณาได้กำหนดไว้ค่ะ
ครับอ่ะซึ่งการสร้างสรรค์งานโฆษณาก็จะมีเทคนิคมากมายนะครับสิบเอ็ด
ค่ะ
เทคนิคด้วยกันนะที่เราจะมาเรียนรู้กันวันนี้นะครับอ่ะมาดูกันเลยเทคนิคแรกนะครับ testimonial นะครับเป็นการโฆษณานะครับโดยให้บุคคลนะครับที่เคยใช้สินค้านั้นแล้วนะครับออกมาพูดหรือออกมาสนับสนุนสินค้านะครับหรือบริการของเรานะครับว่าดีอย่างไรนั่นเองนี่คือเทคนิคแรกนะครับ testimonial นะครับ เทคนิคที่สองนะครับ Celebrity นะครับเราเห็นกันเยอะเลยนะครับนะครับเทคนิคการสร้างสรรค์งานโฆษณาแบบนี้นะครับจะใช้บุคคลที่มีชื่อเสียงนะครับหรือเป็นที่รู้จักนะครับในสังคมนะฮะดารานักร้องนักแสดงต่างๆนะครับออกมาพูดสนับสนุนสินค้าหรือสรรพคุณของสินค้าหรือบริการของเรานั่นเอง
ค่ะ
นะครับเทคนิคที่สามนะครับ Slice of Life นะครับหรือเสี้ยวหนึ่งของชีวิตนะครับนั่นคือหยิบฉากหนึ่งนะครับหรือเรื่องราวเรื่องหนึ่งนะครับในชีวิตประจำวันนะครับมาทำเป็นโฆษณานะครับให้เห็นอย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับเทคนิคที่สี่คือ problem solution นะครับโฆษณาประเภทนี้นะครับแสดงให้เห็นถึงปัญหาของผู้บริโภคนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับเมื่อใช้สินค้าหรือบริการของเราแล้วเนี่ยสามารถแก้ไขปัญหาเหล่านั้นได้อย่างไรบ้างนั่นเองนะครับเทคนิคที่ห้านะฮะ demonstration นะครับเป็นการโฆษณาโดยใช้วิธีการแสดงหรือการสาธิตสินค้าหรือบริการเนี่ยให้ผู้บริโภคกลุ่มเป้าหมายของเราได้เห็นนะฮะคุณถึงคุณสมบัติของสินค้าหรือบริการของเราได้อย่างชัดเจนนั่นเองนะครับ
ถัดไปเป็นเทคนิคการนำเสนองานโฆษณาเทคนิคที่หกนะคะ เราจะใช้หลักการของ emotional การใช้ emotional เนี่ยจะเป็นลักษณะของการโฆษณาที่ใช้ตัวอารมณ์ สร้างความสะเทือนใจ สะเทือนอารมณ์ นำเสนอในลักษณะของเรื่องราวที่ชักจูงให้ผู้บริโภคเนี่ยเกิดความรู้สึกหรืออารมณ์คล้อยตามโฆษณา ถัดไปเทคนิคที่เจ็ดจะเป็นเทคนิค Social Concern ลักษณะของเทคนิคนี้จะเป็นลักษณะของการโฆษณาที่มีเนื้อหาในการส่งเสริมสังคมโดยการชักจูงให้กลุ่มเป้าหมายเนี่ยมีพฤติกรรมหรือมีจิตสำนึกไปในทางที่ก่อให้เกิดผลดี เทคนิคที่แปด Larger Than Life ลักษณะนี้จะเป็นลักษณะของการโฆษณาที่สร้างเรื่องราวเกินจริง แสดงคุณสมบัติหรือจุดเด่นของสินค้าให้ผู้บริโภคเนี่ยคล้อยตามทั้งๆที่ผู้บริโภคเนี่ยค่ะก็รู้ดีว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในโฆษณาเนี่ยเกินความจริงก็ตามค่ะ
เทคนิคที่เก้านะครับดราม่านะครับอ่าเทคนิคนี้นะครับการโฆษณาที่สร้างเรื่องราวให้คล้ายกับฉากละครฉากหนึ่งนะครับหรือภาพยนตร์เรื่องหนึ่งนั่นเองนะครับโดยมีความตั้งใจให้ผู้บริโภคเนี่ยจำได้ว่านะครับเป็นการจำลองเอาฉากนั้นอของละครหรือภาพยนตร์ขึ้นมาทำโฆษณานั่นเองนะครับเทคนิคที่สิบนะครับ comparative นะครับเป็นการโฆษณาโดยการนำเอาสินค้าของคู่แข่งขันเนี่ยนะครับมาเปรียบเทียบคุณสมบัติหรือคุณภาพของสินค้านั่นเองนะครับและเทคนิคสุดท้ายนะฮะ humorous นะครับคือการใช้อารมณ์ขันอารมณ์ตลกนะครับดูแล้วกลุ่มเป้าหมายเนี่ยอมยิ้มได้นั่นเองนะครับอันนี้คือ สิบเอ็ด ของเทคนิคในการสร้างสรรค์งานโฆษณานะครับ ถัดมานะครับเราจะมาดูเรื่องของการสร้างคอนเทนต์นะครับสำหรับการโฆษณาหรือ Storytelling Canvas นะครับซึ่งมีอยู่ สิบเอ็ด นะครับขั้นตอนด้วยกันนะครับเรามาดูกันบ้างว่ามีอะไรบ้างนะครับ
ค่ะสำหรับส่วนประกอบของ Storytelling Canvas นะคะลำดับแรกเราจะต้องรู้ว่า goal เป้าหมายของการสื่อสารของงานโฆษณาเนี่ยเราจะต้องเข้าใจว่าทำไมเราจึงต้องสร้างสรรค์งานโฆษณาชิ้นนี้ออกมา หรือทำไมเราจะต้องเล่าเรื่องนี้ออกมานะคะสอง Unique Selling Point ในขั้นตอนนี้จะเป็นลักษณะที่ผู้สร้างสรรค์งานโฆษณาจะต้องทราบว่าจุดแข็งของชิ้นงานโฆษณาของเรา มีจุดแข็งอย่างไรบ้าง และจุดแข็งตัวนี้จะต้องเป็นจุดแข็งที่บุคคลอื่นหรือผู้อื่นเนี่ยไม่สามารถเลียนแบบได้ ถัดไป ขั้นตอนที่สามนะคะ ตัว target audience นะคะ target audience ในที่นี้ก็คือในการสร้างสรรค์ชิ้นงานโฆษณาเราจะต้องทราบว่าการสื่อสารงานโฆษณาออกไปกลุ่มเป้าหมายของเราคือใคร และเรื่องที่กลุ่มเป้าหมายที่เราต้องการสื่อสารไปเนี่ยเขาอยากจะฟังเรื่องอะไร ถัดไปนะคะ ขั้นตอนที่สี่จะเป็น Channel นะคะ Channel ในที่นี้ก็คือตัวเครื่องมือหรือช่องทางที่ใช้ในการสื่อสาร ทำไมเราต้องใช้เครื่องมือนี้ เพราะการเลือกเครื่องมือที่ใช้ในการสื่อสารให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมาย จะทำให้ผู้รับสารเนี่ยมีความรู้สึกชอบ แล้วก็รู้สึกสนุกไปตามกันกับงานโฆษณาของเรานั่นเอง ถัดไป mood and tone นะคะ ในการสร้างสรรค์งานโฆษณาเราจะต้องใส่ตัวอารมณ์ ความรู้สึก หรือน้ำเสียงของเรื่องนี้ให้เข้ากับกลุ่มเป้าหมายด้วยนะคะ ถัดไปตัว key message key message ในที่นี้ก็คือตัวประเด็นสำคัญหรือตัวเนื้อหาข้อความที่จะนำเสนอแล้วสามารถสรุปจบภายในประโยคเดียวให้ได้เพื่อสร้างความน่าสนใจให้กับผู้ที่รับชมได้ค่ะ
ครับประเด็นต่อมานะครับของ Storytelling Canvas นะครับก็คือเรื่องของ Audience Centric Checkpoint นะครับตรงนี้เราต้องระบุว่านะครับทำไมนะครับผู้ฟังเนี่ยต้องฟังเรื่องนี้นะครับเกี่ยวข้องกับเขาอย่างไรนะครับแล้วต่างจากที่คนอื่นนำเสนออย่างไรนะครับเรื่องที่นำเสนอเนี่ยของเราเนี่ยน่าสนใจอย่างไรมีประโยชน์อย่างไรต่อผู้ฟังนั่นเอง ตรงนี้นะครับผู้เขียนคอนเทนต์ตรงนี้ต้องระบุให้ได้นะครับถัดมาคือช่องของ before นะครับคือผู้รับสารเนี่ยเราต้องทราบว่าผู้รับสารเนี่ยมีความรู้สึกนะครับหรือมีความรู้อย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ
ค่ะ
ในก่อนที่จะเราเสนอสารออกไป หรือนำเสนอเรื่องราวไปนะครับกลุ่มเป้าหมายเนี่ยเขารู้สึกอย่างไรอยู่นะครับเราต้องทราบก่อนนะครับช่องถัดมาเป็นช่อง introduction นะครับเป็นการปูพื้นนะครับเล่าเรื่องนะครับเราต้องระบุให้ได้ว่าเราจะเล่าเรื่องอย่างไร เปิดเรื่องด้วยการจะบอกอะไรนะครับเนื่องจากผู้รับสารเดี๋ยวนี้นะครับก็คือจะดู intro ก่อนอ่าจะดู intro ก่อนนะครับว่าน่าสนใจหรือไม่อย่างไรนะครับเมื่อดู intro แล้วน่าสนใจก็ถึงจะเข้าไปดูเนื้อหาข้างในนะครับอ่าถัดมานะช่อง aha moment นะครับอ่าตรงนี้คือจุดไคลแม็กซ์ของเรื่องเลยนะครับเป็นช่วงที่ทำให้นะกลุ่มผู้ฟังนะหรือผู้บริโภคเนี่ยประหลาดใจมากที่สุด ตรงนี้เราจะต้องพยายามนะหาจุดไคลแม็กซ์ตรงนี้ให้เจอนะครับในการนำเสนอคอนเทนต์นะครับในการโฆษณานะครับอ่าช่องถัดมาคือช่อง conclusion นะครับบทสรุปของเรื่องนี้คืออะไรนะครับต้องทำให้คนตราตรึงใจได้มากพอนะครับสรุปอย่างได้ตราตรึงใจ แล้วก็นำไปสู่อะไรบางอย่างหรือไม่นะที่เขาจะติดตามต่อหรือไปซื้อสินค้าหรือบริการของเราหรือเปล่านะครับและ after นะครับผู้รับสารมีความรู้หรือมีความรู้สึกอย่างไรกับเรื่องที่ได้นำเสนอไปแล้วนะครับซึ่งนะครับขั้นตอนนี้เราต้องเขียนให้เชื่อมโยงกับช่อง before นะครับเพราะว่าช่อง before คือเราจะทราบว่าผู้รับสารเนี่ยนะครับมีความรู้สึกอย่างไร มีความรู้อะไรบ้าง หลังจากได้รับชมสื่อของเราไปแล้วเนี่ยนะครับผู้รับสารมีความรู้สึกเปลี่ยนไปหรือไม่ หรือมีความรู้เพิ่มขึ้นหรือไม่อย่างไร ตรงนี้เราต้องทราบด้วยนะครับ